สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึง BITCOIN นะครับ LUNA Classic แล้วก็ Shiba แล้วก็ ethereum โดยเฉพาะ ethereum Layer สองนะครับที่มีความคึกคักขึ้นมาบางอย่าง อาจที่จะเป็นข้อมูลที่ดีในการเอาไปพิจารณาอะไรหลาย ๆ อย่างกันก็ได้นะครับ คิดว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อน ๆ จะชอบ แล้วก็ได้ประโยชน์กันไปเนาะรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับสามารถได้สั่งซื้อกาแฟให้กับทีมงาน Crypto Dog เพื่อที่จะเป็นหนึ่งช่องทางในการ support เงินเดือนต่างๆ ก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณกันมากนะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการดูในเรื่องของตัว Exclusive Content เนื้อหาพิเศษต่างๆ ก็ยังไงอย่าลืมกดเนื้อหาพิเศษตรงนี้สามารถทำได้ เช่นเดียวกันแล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปที่แท็บ Community ตรงนี้นะ จะได้ดูข้อมูลต่างๆ กันได้นะครับผม โอเคก็ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่คุณพิชัยจวลากันก่อนเลยและกันนะครับ ก็ท่านได้ให้สัมภาษณ์ในรายการของ Money Chat Thailand เนาะก็ลองลองเข้าไปดูได้นะครับ ซึ่งคุณพิชัยเนี่ยก็ได้พูดถึงในเรื่องของ Bitcoin ด้วยนั่นเองนะครับ ในนาทีที่ หนึ่งชั่วโมงจุดศูนย์สี่ ประมาณนั้นนะครับ ก็ได้พูดถึงว่าโอเค ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ ถ้าเราจะขายในช่วงนี้อาจจะเป็นเวลาที่ไม่เหมาะแล้วนั่นเองนะครับ กับการท่านยังมองว่าปีหน้ามองได้ถึง สามหมื่น นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่า มีโอกาสที่จะกลับขึ้นมานั่นเองสำหรับ Bitcoin เนาะซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ขาย ตั้งแต่ หกหมื่น ก็โอเค ช่วงเวลานี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการขายแล้วนั่นแหละนะครับ กับการถ้าเรา เก็บก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่เลวมากมายนัก อันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันเราลองเข้าไปฟังในคลิปวิดีโอนี้กันได้นะครับ ซึ่งเหตุผลส่วนหนึ่งที่คุณพิชัยมองนะครับก็คือเป็นในเรื่องของตอนนี้หลายคนกลัวหมดแล้วนะฮะเรียกได้ว่า เวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวหรือว่าคนไม่เอาแล้ว หนีไปหมดแล้วอะไรแบบนี้ มันก็เป็นโอกาสที่ดีนั่นแหละนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอไปพิจารณาแล้วก็ศึกษาข้อมูลกันต่อ หรือว่าจะเข้าไปดูคลิปวิดีโอนี้กันเต็มๆกันได้นะครับคลิปวิดีโอดีมากๆเลยนะครับ
จังหวะนี้มันไม่ใช่จังหวะขาย อันนี้คือแน่ว่าไม่ใช่จังหวะขายทิ้งเลิกออกจากตลาดไม่ใช่ แต่จะซื้อหรือไม่แล้วแต่ปีหน้าผมคิดว่าได้ สามหมื่น บวกลบอยู่ที่
ด้วย
สามหมื่น สามหมื่น กว่าได้
ด้วยเหตุผลอะไรคะคุณพิชัย
เพราะมันไม่มีเหตุผลวันนี้ทุกคนกลัวหมดแล้ว ทุกคนวันนี้พูดถึงบิตคอยน์ในแง่ลบหมดแล้ว
ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของนักลงทุนชื่อดังนะครับ คุณโรเบิร์ตคิโยสกินั่นเองนะครับ ก็ได้ออกมาพูดถึงว่า ดอลลาร์นะครับมีโอกาสที่จะ drop ลงมานั่นแหละเนาะหรือว่าความแข็งของเงินดอลลาร์นะครับ มีโอกาสร่วงลงมาเพราะว่าตอนนี้โอเค มันสูงขึ้นไปมากๆแล้วถูกต้องไหมเงินบาทเนี่ยก็อ่อนแบบยุบเยียบ สามสิบแปด ตอนนี้ร่วงเริ่มร่วงลงมานะก็ถือว่าพอพอยิ้มได้บ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูในขณะนี้สำหรับ ดี เอ็กซ์ วาย หรือว่าความแข็งของเงินดอลลาร์เนี่ยโอเค ถ้าเราตีในเรื่องของ Channel up เนาะหรือว่าตัว Trend Line ที่เป็น Trend Line แนวรับด้านล่างแล้วก็แนวต้านด้านบนตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ได้เข้ามาถึงแนวต้านตรงจุดๆนี้แล้วนั่นเองก็ต้องรอดูว่า เป็นไปได้ไหมที่ มันจะ ชนแนวนี้แล้วก็ร่วงลงมาอันนี้ก็คงตอบไม่ได้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแล้วกันที่ต้องรอจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับ ว่าแนวนี้ ดี เอ็กซ์ วาย จะเริ่ม drop ลงมา ได้แล้วหรือยังนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้พูดถึงตัวชาร์ตนี้กันไปนะครับผมสำหรับคุณเทรดเดอร์ Tardigrade นะครับก็พูดถึงในเรื่องของถ้า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมันทรงไม่ค่อยจะดีเนาะหรือว่าโอเค มันเติบโตพุ่งขึ้นไปเป็น parabolic แบบนี้ถูกต้องไหมฮะ และโอเคเกิดในเรื่องของตัว bearish divergence สำหรับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยสามครั้งปุ๊บโอเค มันอาจที่จะ มีการย่อตัวลงมาบ้าง อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเงินดอลลาร์จะไม่แข็งไปกว่านี้แล้วนะ อันนี้ผมก็คงตอบในอนาคตไม่ได้นะครับ แต่มันก็มีโอกาสที่จะ sideway ถ้าเรามองย้อนหลังกลับไปนะ แต่ก็อย่างเช่นเคยว่า ข้อมูลในอดีตมันไม่ได้ส่งผลถึงข้อมูลในอนาคตอยู่แล้วนะครับ เป็นแค่การคาดเดาเนาะ ซึ่งโอเค ถ้ามันเกิดในเรื่องของตัว bearish divergence สำหรับ อาร์ เอส ไอ สาม ครั้งเนี่ย โอเค และถ้า ดี เอ็กซ์ วาย มันออกข้าง sideway เนี่ย เออ มันก็เป็นหนึ่งในโอกาสที่ btc Bull Run หรือว่ามีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้บ้างไหมสำหรับ Bitcoin นะครับ ถ้าเราดูย้อนหลังกลับไปตอนปี สองพัน สิบห้า ในช่วงช่วงนั้นเนาะ ซึ่งในขณะนี้ ก็คือเหมือนกันนะครับ ก็คือ ดี เอ็กซ์ วาย หรือว่าความแข็งของเงินดอลลาร์เนี่ยมันสูงขึ้นมากๆ ถูกต้องไหมแล้วก็เกิดในเรื่องของ อาร์ เอส ไอ ที่ ชนแนวต้าน สาม ครั้งแล้วในขณะนี้นะครับ เป็นไปได้ไหมที่ ดี เอ็กซ์ วาย จะเสียโมเมนตัมแล้วก็ sideway ออกข้างนะครับ แล้วก็เป็นไปได้ไหมที่ btc จะเติบโตขึ้น อันนี้ก็ต้องรอไปดูอนาคตว่าเฉลยกันยังไง แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลแล้วกันนะครับสำหรับคุณโรเบิร์ตคิโยสกิที่ออกมาเตือน สำหรับดอลลาร์นั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับถ้าเราดูในเรื่องของ Trading Volume ในขณะนี้โอเค เราเห็นว่าราคา Bitcoin ไม่ค่อยจะไปไหน นิ่งๆ ทรงๆ หมื่นเก้ามาหลายวันแล้วนะฮะ ซึ่งก็ค่อนข้างอึดอัดอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูข้อมูลจาก Santiment นะครับ ก็คือในขณะนี้ Trade Volume ของ Bitcoin สูงที่สุดเป็นประวัติการนับตั้งแต่เดือน June ที่ผ่านมาเลย หรือว่าช่วงตอนที่ Luna Classic ขออภัย Luna Collapse มีในเรื่องของราคาที่มันร่วงลงมา Crypto Bank Celsius BlockFi อะไรต่างๆที่มีปัญหากันในขณะนั้นเนาะ ตอนนี้ยอดเทรดพุ่งขึ้นมา ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าจับตามองเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยอดเทรดประมาณสัก สี่สิบสอง billion นะครับ หรือว่า สี่หมื่น กว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละสำหรับข้อมูล on-chain ของทาง Santiment นั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูเนาะว่าจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับ ซึ่งเขาก็พาดหัวข่าวแหละเนาะว่าโอเค ยอดเทรดสูงขึ้นมาในรอบ สาม เดือนเนี่ย เพราะว่านักเทรดบางส่วนเริ่มหนีเงิน fiat อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า เพื่อนๆก็ต้องไปพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลกันต่อเพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้ถือว่า ต้องส่งกำลังใจนะครับให้กับชาวคริปโตเนาะอาจที่จะมี ร่วงบ้างขึ้นบ้างค่อนข้างอึดอัดนะครับเป็น roller coaster บ้างหรือว่าขึ้นรถไฟเหาะกันบ้างในขณะนี้นะฮะก็ ปีนี้เราขึ้นรถไฟเหาะจาก หกหมื่น ลงมาถูกต้องไหม อีกสี่ปี เป็นรถไฟเหาะสำหรับราคานี้หรือไม่ อีกแปดปีเป็นแบบนี้หรือไม่อันนี้ก็ต้องรอไปว่ากันอีกทีไม่อยากจะมากล่าวนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องในการที่ถ้าเราดูย้อนหลังกลับไป Bitcoin ถ้าเราดูในระยะยาวเนาะ Bitcoin มันเติบโตมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็อันนี้เอาไปพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลกันต่อเพิ่มเติมนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสิ่งที่น่าเป็นห่วงกับชาร์ตกันบ้างนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่โอเคอาจจะเกิดแบบนี้หรือว่าไม่เกิดแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นหนึ่ง ไอเดียแล้วกันเนาะจากคุณ Trading Shot นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ค่อนข้างดังใน Trading View อยู่แล้วนะฮะซึ่งถ้าเราดูนะครับตอนปี สองพันสิบสี่ ที่พีคขึ้นมาราวๆ หนึ่งพัน เนาะราคาขึ้นจากแบบสี่เหรียญน่ะขึ้นไป หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ร่วงลงมากว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก เอ่อ หนึ่งพัน ร่วงลงมาราวๆ หนึ่งร้อย นะครับหรือว่า แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็เป็นหลุมนะครับในขณะนั้นรวมถึงนะครับปรับตัวตอนปี สองพันสิบหก ไป สองพันสิบเจ็ด เนี่ย จาก สามร้อย ขึ้นไปเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อ่ะ แล้วก็ร่วงลงมา แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ รอบแรก แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมรอบสองร่วงลงไป แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราอ้างอิง ถึงเวลาที่มันร่วงลงมาแรงๆเนี่ยมันจะประมาณสัก แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งถ้าเรามองว่าโอเคจาก หกหมื่น เนี่ย หกหมื่นเก้าพัน ช่วงพีคที่ผ่านมามันร่วงลงมา แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะอยู่ราวๆ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอออันนี้เขาก็มองว่าเออมันก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ถ้ามัน ประวัติศาสตร์ ของเก่ามันซ้ำรอยนะแต่มันก็ไม่ได้จำเป็นว่ามันจะต้องลงแบบนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องละกันถือว่าเป็นหนึ่งความกังวลของนักลงทุนเหมือนกันว่าเฮ้ยอนาคต Bitcoin มันจะร่วงมา แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนรอบก่อนหน้านี้หรือไม่เพราะว่าถ้ามันร่วงแบบนั้นเนี่ยก็คือหมายความว่า Bitcoin จะร่วงลงมาจาก หกหมื่นเก้าพัน ลงมาเหลือ หมื่นต้นๆ ประมาณนั้นนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ทางชิบะกันบ้างนะครับก็ล่าสุด burn rate เนี่ยปาเข้าไปกว่า โอ้โหถือว่าพุ่งมา เยอะมากๆนะครับในช่วงนี้เนาะกว่า หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในณขณะนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่แปลกดีว่าเออทำไมมันถึงพุ่งขึ้นไปในตอนนี้นะสำหรับคนที่ช่วยกัน burn เหรียญชีพในตอนนี้นะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นในเรื่องของชาวชิบะมองว่าชิบะ Eternity เนาะหรือว่าเกมการ์ดของเขาที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยโอเค จะมีให้โหลดในวันที่หนึ่งถูกต้องไหมครับแต่ตอนนี้ได้เลื่อนออกไปนะเป็นวันที่หกนะครับอ่าตอนแรกหลายคนก็มองว่าจะเป็นที่วันที่หนึ่งเนาะเพราะว่าเขาประกาศมาแบบนั้นแต่ตอนนี้ก็โอเคดูเหมือนว่าจะเลื่อนไปวันที่หกตุลาในเดือนนี้ก็ต้องรอดูว่าวันที่หกหรือว่าอีกสี่วันเนี่ยจะเป็นวันที่คึกคักกับชีฟได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพื่อนๆแต่ก็ถือว่าช่วงนี้ราคาชีฟก็ยังนิ่งๆทรงๆแล้วก็ยังไม่ได้จะไปไหนเท่าไหร่นะยังไงก็ยังไม่ได้พุ่งอ่ะประมาณนั้นนะฮะก็ต้องรอดู กันต่อไปสำหรับแฟนๆ SHIB นะครับ แต่ที่แน่ๆ ถ้าเราดูในเรื่องของ Terra Classic ค่อนข้าง พุ่งในเรื่องของ volume ในการเทรด ถ้าเราดู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเติบโตมาค่อนข้างเยอะ หรือว่า ได้รับความนิยม แล้วก็ผมเห็น Exchange อย่างในไทยก็ที่หนึ่งแล้ว จะเป็น Luna Classic นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าแฟนๆคริปโตตอนนี้ค่อนข้างชื่นชอบ Luna Classic มากๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ Binance จะประกาศในเรื่องของตัวเลข การ burn นะครับนะสำหรับในเรื่องของเอาค่า fee ที่ได้จากการเทรด Luna Classic เนี่ยเอาไปเผาให้นะถือว่า เป็นป่าบุญทุ่มนะครับสำหรับ Binance นะก็ต้องรอดูว่าตัวเลขที่ออกมาจะเป็นตัวเลขที่เท่าไหร่ แล้วก็ จะทำให้แฟนๆชาวชิบะขอไปชาว Luna Classic ยิ้มได้ไหม อันนี้ก็ต้อง รอจับตากันอย่างใกล้ชิดนะฮะรวมถึงตอนนี้หลายคนก็พยายาม ผลักดันนะครับสำหรับ Coinbase ถือว่าเป็นหนึ่ง Exchange ที่อเมริกาเจ้าใหญ่ถูกต้องไหมให้กลับมา relist เหรียญ Luna Classic นั่นเองนะครับก็ต้องรอดูว่าจะมีการประกาศอะไรแต่อย่างใดไหมสำหรับทาง Coinbase นะฮะอันนี้ก็เต็ม Twitter เลยในขณะนี้สำหรับการผลักดัน สำหรับ Luna Classic นะครับถ้าใครมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ Luna Classic ก็อัปเดตข้อมูลกันมาได้เนาะเพราะว่าเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านก็จะได้ประโยชน์กันไป จะได้อัปเดตข้อมูลทันทันโลกทันเหตุการณ์ ในใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลย ถ้าใครมีอะไรอย่าลืมเอามาแบ่งปันกันได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Ethereum กันบ้างนะครับ ก็หลังจากที่ The Merge ปุ๊บ แล้วก็มี Layer สองแล้วถูกต้องไหมก็ดูเหมือนว่า คนจะนิยม Layer สองนะครับ เพราะถ้าเราดู Avalanche วี เอส Optimism Arbitrum ตอนนี้ถ้าเราดูสีแดงๆตรงนี้ก็คือ Optimism พุ่งขึ้นไป แซงทุกอย่างแล้วนะครับ แซง Arbitrum แซง Avalanche นะครับ ถือว่าแซงเจ้าเก่าเจ้าเก่าอย่าง Avalanche ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเนาะที่ดูเหมือนว่าเม็ดเงินต่างๆ จะ ชื่นชอบในการใช้ Layer สอง มากกว่าไปใช้ Layer หนึ่ง ที่เป็นทางเลือกเจ้าเหนือละกัน อันนี้ก็ถือว่า ต้องรอจับตานะสำหรับเหรียญ โอ พี ว่าจะเกิดการคึกคักอะไรหรือไม่ แต่ตอนนี้ แซง Arbitrum ไปเรียบร้อย ก็ถือว่าก่อนหน้านี้ที่มีข่าวนะว่า Arbitrum โอเคยังได้รับความนิยมอยู่ เพราะว่าอาจที่จะมีในเรื่องของการเข้าไปใช้งานเพื่อที่จะลุ้น AirDrop อะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเหรียญ โอ พี กลับมาคึกคักขึ้นมาอีกรอบก็ต้องรอดูว่าจะส่งผลอะไรมากน้อยแค่ไหน กับราคาหรือไม่นะครับ จับตากันอย่างใกล้ชิดนะฮะ แต่ถ้าเราดูตอนนี้ภาพรวมนะก็ต้องยอมรับว่า Ethereum ยังเป็นที่หนึ่งอยู่ในขณะนี้ในแง่ของ address โดยรวมนะครับ แล้วก็เติบโตมาราวๆ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็รองลงมาเป็น Binance นะครับ หรือว่า บี เอ็น บี Chain นั่นแหละ โอ้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่า โหดนะฮะ Binance ถือว่าผมก็ยังชื่นชอบใช้เลยนะสำหรับ chain Binance นะฮะสะดวกดีนะครับ แล้วก็ DApp ต่างๆ ก็ก็มีให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ถ้าใครจำมาได้ในช่วงที่เกมดังๆ หลายๆเกม ช่วงก่อนหน้านี้ที่เกมบูมๆเนาะเกมก็ค่อนข้างชื่นชอบ chain อย่าง Binance ด้วยนั่นเองนะครับรองลงมาอันดับ สาม คือ Polygon เติบโตมากว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Tron หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ โอ้ ถ้าดูเนี่ยเนี่ยเติบโตมากว่า แปดร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ สำหรับ คิว สาม ในปีปีนี้นั่นเองนะครับ แต่ก็ถือว่าเจ้าใหญ่ก็เป็น Ethereum Binance Polygon ในณขณะนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ EBOOK รวมสูตรเทรด Bitcoin เทรดย้อนหลังกว่า สิบ ปี ยังไงอย่าลืมกดเข้าไปสั่งกันได้นะครับ แล้วก็มันไม่ได้ใช้ได้แต่แค่ Bitcoin นะ ยังสามารถที่จะใช้ในเหรียญอื่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงถ้าเราดู Luna Classic ก็ถือว่ามีสัญญาณซื้อตั้งแต่ ตอนช่วงตรงนี้แล้วเนาะที่ราคาเนี่ยอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สามสิบเก้า วันได้ ห้า วันนะฮะ ถือว่า confirm ห้า วันนะสำหรับตัวสูตรเทรด Bitcoin ที่ผมเอามาแบ่งปันกันนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ยังอยู่เหนือเส้นนี้อยู่ค่อนข้างน่าสนใจ ในเรื่องของตัว chart pattern นะครับ แต่ก็คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะ อย่าเชื่อใคร อย่าเชื่อผม เชื่อตัวเองเท่านั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง indicator แล้วกันที่ค่อนข้างชื่นชอบ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ